เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้นะฮะก็เป็นเบรกที่สองนะฮะคุณผู้ชมติดตามชมรายการมหาศาสตร์อยู่นะครับผ่านทาง Share ที วี สถานีแห่งการแบ่งปันนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับในรายการของเรานะครับอยากจะตรวจดวงชะตานะฮะกับแม่ยุนะครับด้วยไพ่พรหมยานนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะครับหรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับก็พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก นั่นเองครับมาวันนี้รับสายแรกของเราผู้โชคดีเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ตอยจากสิงห์บุรีค่ะ
คุณอะไรนะครับ
ตอยค่ะ
คุณรอนเหรอครับ
ตอตอจานค่ะ
คุณคุณจร
ตอย
อ๋อคุณจอยครับคุณจอยติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรีเนาะติดตามชมนานหรือยังครับ
ก็ค่ะหลายเดือนแล้วค่ะ เรื่อยๆค่ะ
หลายเดือนแล้วก็วันนี้โทรมาวันแรกป่ะครับ
โทรเพิ่งจะติดนะคะโทรตลอดแต่เพิ่งจะติดนะคะ
<laughs> โอ้วันนี้เป็นผู้โชคดีคนแรกเลยอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็อยากรู้เรื่องการงานนะคะ ตอนนี้เปิดร้านเสริมสวยอยู่แล้วก็มันยังเงียบๆอยู่ค่ะ
อ๋อคือตอนนี้เปิดร้านเสริมสวยอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับอยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
สิบแปดธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบปีมะเส็งค่ะ
อ่าสิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบปีมะเมียใช่ไหมครับ
ปีมะเส็งค่ะ
อ๋อปีมะเสงอ๋อปีมะเสงปีนี้ปีชงด้วย
ชงค่ะ
ครับเกิดวันอะไรครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้คือเปิดได้นานหรือยังครับ
ก็เปิดมาเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วเนาะแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีอะ
อ๋อคือตั้งแต่ดำเนินธุรกิจมาเนี่ยคือธุรกิจยังไม่ค่อยโอเคใช่ไหมฮะ
ค่ะยังเงียบอยู่
อ๋อแล้วอย่างนี้คือเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเราได้ทุนคืนหรือยังครับ
ก็ก็ได้มาบ้างค่ะลูกค้าก็มีบ้างแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะค่ะ
อืมแต่ลูกค้าแบบไม่ค่อยเข้าเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วจะแล้วมีคู่แข่งเยอะไหมฮะแถวนั้น
ก็ก็มีอะค่ะ
ก็มีใช่ไหมฮะ
แต่ว่ามันก็ห่างกันนะคะ
อ๋ออย่างนี้คือก็เป็นเป็นลูกค้าประจำเหรอครับ
ทำงานด้วยกัน ก็เป็นลูกค้าขาจรมากกว่าค่ะตอนนี้ค่ะ
อ๋ออืม
ยังไม่มีลูกค้าประจำอะค่ะ
ครับก็อยากจะทราบใช่ไหมฮะว่าในต่อไปหรือว่าช่วงนี้ธุรกิจจะเป็นยังไงอย่างนี้ลงทุนคนเดียวป่ะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ คนเดียวค่ะ
คนเดียวเลยเหรอะฮะ
ค่ะ
อืมอะไรอย่างนี้คืออ่าโทษนะครับแต่งงานหรือยังครับหรือว่า
อ๋อก็มีแฟนค่ะ
มีแฟนเนาะ
พอดีค่ะ
อืมครับก็เดี๋ยวเราตรวจดวงชะตาให้แล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงครับ
ออายุเต็มเท่าไรคะเนี่ย?
อายุเต็มเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าปีเนาะ
โอ้ เนาะ
อืมแล้วอย่างนี้คือเราก็อยู่บ้านทั้งวันเลยเหรอครับ
ก็อยู่ตลอดแหละค่ะ อยู่ร้านเสริมสวยตลอด
คือที่ที่เราทำร้านเสริมสวยเนี่ยครับคือเป็นบ้านของเราเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ เป็นบ้านเช่าค่ะ
เป็นบ้านเช่าเนาะแต่คือบ้านของเราเนี่ยอยู่อีกหลังหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ อยู่อีกคนละอยู่คนละที่กันนะคะ
อ๋ออย่างนี้คือเราต้องเอาบ้านเลขที่ร้านไหมครับ
ของร้าน
แม่ครับ
ให้ ยัง ยัง ยังไม่ต้องค่ะ
ยังไม่ต้องนะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวเราตรวจให้แล้วกันนะฮะว่าในช่วงนี้แล้วก็ในอนาคตเนาะว่าธุรกิจของคุณจอยจะเป็นยังไงนะครับก็อย่างนี้คือก็ทำเฉพาะคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณ
นะคะ
ก็ทำแต่สุภาพสตรีก่อนนะคะตัดซอยทำ
สุภาพ อะ
อ๋อทำผู้หญิง
สีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออืมอืมอืมได้ครับก็พอจะเห็นธุรกิจมาแบบนี้บ้างอะเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วก่อนหน้านี้อะครับ
ก็ก็คือทำเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับก็คือทำเหมือนทำงานโรงงานนะคะพี่
อ๋อพอเรามีทุนปุ๊บเราก็เลยมาเปิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ช่วงนี้ เอ่อ ทางร้านไม่ค่อยมีแขกใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเอา เอ่อ อะไรอะ น้ำอะ ตั้งไว้หน้าร้านไหมคะ
ก็ตั้งค่ะอาจารย์พอดีหน้าหน้าร้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะแล้วถ้าหนูยืนอยู่ในร้านเนี่ยหนูจะตั้งซ้ายมือค่ะ
ตั้งเนาะตั้งไว้หน้าร้านเลยเนาะ
อ
อืม ต้องต้องมีน้ำเนาะ
ืม
เพราะมันเป็นของร้อน ที่เราทำคือทำสิ่งที่ร้อน ๆ เนาะ ต้องมีสิ่งที่มันแก้ คือน้ำ
ครับ
แต่ก็ได้ตั้งแล้วเนาะ มีปลาไหมคะใส่ปลาไว้ไหม?
ตั้งแล้วค่ะตั้งแล้วค่ะที่ยืนอยู่ในร้านเนี่ยอยู่ซ้ายมือค่ะ
ค่ะ มีปลาว่ายในอ่างไหมน่ะ?
ยังไม่มีอะค่ะ
เอาไปซื้อมาปล่อยไป
เอาเป็นปลาอะไรอะคะอาจารย์
ปลาเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ
อืม
อะไรคะ
ปลาตัวเล็ก ๆ อะค่ะ
พวกปลาหางนกยูงปลาเงินปลาทอง
ได้ได้ค่ะ ได้ปลาทอง
อ๋อประมาณกี่ตัวคะอาจารย์
ปลาหางนกยูง อะไรประมาณเนี้ย สัก เก้า ตัว
เก้าตัว
เก้าตัวนะคะ
เนาะ
ครับ
ค่ะ อะไรมันจะดีขึ้นเนาะ
เก้าตัวนะคะ
อืม
แล้วไหว้เจ้าที่ที่นั่นไหมอะ ที่ร้านน่ะค่ะ
ก็ยังไม่ได้ไหว้อะค่ะ
ต้องไหว้นะคะ ต้องไหว้เขานะ
ก็
ไหว้เจ้าที่นะคะ ขอ ขอเรามาอยู่อาศัยไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมคะ
อืมใช้อะไรอะคะอาจารย์ใช้อะไรมั้ง
มาเช่าหน้าร้านใช่ไหมคะ
ค่ะเช่าอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอนะคะ ขอเจ้าที่ที่นั่นนะคะ ให้เราทำมาค้าขึ้น
แล้วเวลาไหว้อะเราต้องหันของเข้าหน้าร้านหรือว่าหันไปทางตะวันออกคะอาจารย์
อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
เวลาเราไหว้เนี่ยเราต้องหันของไหว้เข้าหน้าร้านเราหรือว่าต้องหันไปทางตะวันออกคะ
หัน หันหน้าเข้าหน้าร้านเรานะคะ ไม่ใช่ไหว้ไม่ใช่หันออกไปค่ะ
หันหน้าเข้าร้านเราเหรอคะ
ตัวคุณเวลาไหว้ออกมาไหว้หน้าร้านน่ะ หันหน้าเข้าหน้าร้านนะคะ
อ๋อแต่หน้าร้านหนูหันไปทางตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ค่ะ
อืม
หลังร้านเป็นตะวันตกเฉียงเหนือคือหันหน้าเข้าหาร้านเลยตั้งโต๊ะเข้าหาหน้าร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ๆๆค่ะเราต้องต้องต้องหันเข้า
คือไม่ว่าร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ทิศใดแต่คือหน้าเราต้อง
อ๋อหันหน้าเข้าหาร้านเลย
หน้าร้านเราค่ะ ตัว
ครับ
จุดธูปกี่ดอกอะคะอาจารย์
เราอะค่ะต้องยืนหันหน้าเข้าหน้าร้านนะคะ
ธูปกี่ดอกนะฮะ
ปกติคุณไหว้กี่ดอกเนี่ย
เก้าดอกอะค่ะ
เก้า ดอก เออ เก้า ก็ได้ สิบสอง ก็ได้นะคะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับอย่างนี้คือเราต้องไหว้ทุกวันป่ะฮะ
ทุกวันนะ ต้องทุกวันนะคะ
อ๋อต้องไหว้
ครับ
ไม่ใช่ว่าไหว้ผลไม้ทุกวัน หมายถึงการจุด
อ้าวสายหลุดไปแล้วอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยว
ใช่
อ่าไหว้ธูปเก้าดอกหรือว่าสิบสองดอกก็ได้คือหน้าเนี่ยหันเข้า
ค่ะ สิบสองก็ได้นะคะหันหน้าเข้าหน้าร้านค่ะ
เข้าร้านแล้วก็ต้องเอาน้ำหรือว่าเอาปลามาปล่อย่
ค่ะ ใช
อืมครับ
มันเป็นสิ่งที่เย็นนะคะ
ครับโอเคครับมาเดี๋ยวเรารับสายกันต่อเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ไลค่ะ
คุณไรติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอครับ
ค่ะ
ครับ อยู่เขตไหนเอ่ย
สายไหมค่ะ
อ๋อ โอเคครับ วันนี้ทำงานเปล่าครับ
ทำค่ะ แม่บ้านค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ติดตามชมนานหรือยังครับรายการเรา
นานแล้วค่ะแต่โทรไม่เคยติดค่ะ
แล้วก็เคย
แต่โทรไม่
<laughs> โทรติดวันนี้วันแรกเลยป่ะครับ
ค่ะค่ะ
อืม โอเค วันนี้ถือว่าดวงดีเนาะ
ค่ะ
ครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับคุณไล
งานค่ะ การงานค่ะ
การงานนะฮะ การงานของตัวเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ คือยังไงฮะ คือตอนนี้ก็คือเราพักงานหรือว่าเป็นแม่บ้านครับ
อยาก เป็นแม่บ้านอยากเปลี่ยนงานใหม่น่ะค่ะ
อ๋อ เป็นแม่บ้านอยากเปลี่ยนงานใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม ครับ อยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันอังคาร เดือนเมษา ศูนย์เก้า ค่ะ สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ
วันอังคาร วัน วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ห้า
วันที่ห้าเดือน
เดือนเม เมษาค่ะ
ครับ ปีพศครับ
สองห้าศูนย์เก้าค่ะ
สองห้าศูนย์เก้า เนาะ อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สี่ ย่างสี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ย่าง สี่สิบเจ็ด เนาะ
ค่ะ
ครับ เกิดปีอะไรครับ
ปีมะเมีย
อืม ปีมะเมียนะครับ แล้วคือเราทำอาชีพแม่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือไป ไปทำเหมือนแบบ อ่าไปทำบ้านอีกที่เขามี
ประจำค่ะ บบ้านเจ้านาย อยู่ประจำค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วคือมีความตัดสินใจว่าอยากจะเปลี่ยนงานเหรอครับ
อยากจะเปลี่ยนค่ะ
อ๋อ แล้วทำมานานหรือยังครับ
ทำมาได้สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วคิดว่ายังไงฮะ มันยังไม่ค่อยใช่ใช่ไหมครับ
มัน ใช่ค่ะ มันไม่ค่อยเท่าไรค่ะ
อืม อืม เนาะ ก็อยากจะลองเปลี่ยน แล้วอย่างนี้คือเราจะเปลี่ยนไปในในทิศทางไหนอะครับ
ค่ะ ก็อยากไปกลับค่ะ ตอนนี้ออกมาอยู่กับเขาอะค่ะ
อ๋อ เหมือนคือพักที่บ้านเขาเลยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเขาเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วทำไมอะครับ คือ อ๋อ อยากจะแบบทำงานไปกลับใช่ไหมครับ ที่มันเป็นระยะเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้ขอโทษนะครับ แต่งงานหรือยังอะครับ
แต่งแล้วค่ะ มีลูกแล้วค่ะ
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะ อืม อะ แล้วเดี๋ยวเราดูให้แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
จะเปลี่ยนงานไปในทิศทางไหน
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือได้ลองมองหาไว้บ้างหรือยังครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ มองหาไว้แล้วค่ะ
ได้เปลี่ยนนะคะ
อ๋อ ครับ
ได้เปลี่ยนค่ะ งานที่คุณคิดว่าคุณจะไปทำเนี่ยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนงานนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
ไปกลับด้วย ไม่ได้อยู่ประจำแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
โทษนะครับ คือตอนนี้เราดูงานเกี่ยวกับอะไรไว้อะครับ
อ่า เป็นแม่บ้านเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ
แต่ได้ไปกลับ
งานร้านอาหารค่ะ
อืม
อือฮึ ได้ไปกลับ
อืม
ค่ะ
เงินดีด้วย ได้เงินดีด้วยแหละ
<chuckles> ดีกว่าที่เดิมใช่ไหมครับ?
ค่ะดีกว่าที่เดิมค่ะ
ค่ะ
ครับ ยังไง
เรื่องโชคลาภเหรอคะ
อ๋อ โอเค
โชคลาภนะคะ
โชคลาภนะครับ แล้วปกติคือ อย่างงี้ คือมันก็ช่วง ช่วงกลางวัน อย่างงี้ ก็คือว่างเปล่าครับ?
ว่างค่ะ ว่าง
เนาะ เราก็คือแบบ
ค่ะ
อ่า ทำความสะอาดในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นอะไรประมาณนี้เปล่าครับ?
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคลาภยังไม่มีนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
โชคลาภไม่มีค่ะต้องทำด้วยมือเรานะคะ
<chuckles> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ค่ะ
สิ่งที่ค่ะ
เสี่ยง หรือว่าอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปเสี่ยงมันเนาะ ยังไม่ได้นะ
<chuckles>
ค่ะ
คะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ ขอให้ได้งานเร็ว ๆ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ มาตอนนี้นะครับ มีอีก หนึ่ง สายรออยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ?
เอ่อ คุณยานิสาค่ะ
คุณยาริกาเหรอครับ?
ยานิสาค่ะ
อ๋อ ยานิสา คุณติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ?
ค่ะ สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการเนาะ ติดตามชมนานหรือยังเอ่ย?
เพิ่งเปิดเจอ
อ๋อ วันแรกเลยแล้วโทรเข้ามาติดยากไหมครับ?
จ้ะ ยากค่ะ
ยากเนาะ <chuckles> นี่โทรตั้งแต่กี่โมงครับ?
ตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงเนาะ โอ้โฮ ครึ่งชั่วโมงแล้ว <chuckles> ครับ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ?
การเงินค่ะ
การเงินเนาะ วันเดือนปีเกิดอะไรครับ?
ยี่สิบเก้ามกราวันศุกร์
ยี่สิบเก้า มกรา วันศุกร์ใช่ไหมครับ?
ค่ะ สองพันห้าร้อยศูนย์แปด
สองพันห้าร้อยศูนย์แปด ตอนนี้อายุเท่าไรครับ?
อืม ปีมะโรงนะคะ
อ่า อ อา อายุเท่าไรนะครับ?
น่าจะสี่สิบแปดมั้งคะ
สี่สิบ
เพราะปีมะโรง
สี่สิบแปด ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยววันเกิดแล้วใช่ไหมครับ?
อือฮึ
ใช่ค่ะ เดือนมกรานี่วันเกิด
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะสี่สิบแปดเต็มหรือว่ายังไง
อืม ครับ ก็คืออยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ แล้วคือช่วงนี้ใช้จ่ายคือมากกว่ารายรับเปล่าครับ?
ใช่ค่ะ ใช้จ่ายมากกว่ารายรับ และรับสิ่งที่เคยได้ก็ยังไม่ได้เต็มที่
ที่เราตั้งไว้
จ้ะ
อืม คือ อ่า แล้วอย่างงี้คือยังไงครับ ราย พอเวลารายจ่ายมัน มันมากกว่ารายรับอะครับ
คือยังไงดีการเงินมันไม่ค่อยคล่องละค่ะ
อ๋อ คือมันเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นมานานแล้วอะครับ?
เพิ่งเป็นมาได้สักประมาณปลายปลายปี
อืม แล้วมันก็เลยสะดุดมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม โทษนะครับ คือตอนนี้แต่งงานหรือยังครับ หรือว่า
แต่งแล้ว
มีครอบครัวแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม แล้วงี้คือเราหารายได้คนเดียวหรือว่าสามีด้วยครับ?
คือสามีเนี่ยเขาเป็นคนให้ แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าแกไม่ค่อยได้ให้แล้วอะ
อ๋อ
มันก็จะติดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าให้เหมือนกันแต่ให้ไม่ครบ
อืม อา แล้วอย่างงี้คือเราทำ ทำงานด้วยไหมครับ?
ไม่ค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก
อ๋อ ก็คือเป็นแม่บ้านเนาะ
จ้ะ
ก็คือตอนนี้อาชีพหลัก ๆ เลยก็คือสามี เป็นคน
จ้ะ
อ่า หหาเลี้ยงเนาะ
หาเลี้ยง หาเลี้ยง จ้ะ
อืม แล้วคือยังไงครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็
ว่าเป็นยังไง
จ้ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราตรวจให้แล้วกันนะฮะว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามชมรายการของเราอยู่นะฮะและอยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะครับหรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับ
เขาบอกการเงินคุณกำลังจะได้จากคนรักอะค่ะ
อ๋อ
อืม
หรือคนที่อายุน้อยกว่า
อายุน้อย
จะได้โชคลาภ มีโชคลาภด้วยแหละ
อืม
ค่ะ
โทรมาจากทางไหนฮะอาจารย์
โชคจากตัวเราอะค่ะ อาจจะมีบุตร มีบุตรไหมคะ?
มีค่ะมีค่ะ
นั่นแหละ เขาบอกว่าได้จากบุตรอะค่ะ
อืม
อ๋อ
นะคะ บุตรจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้บุตรทำงานหรือยังครับหรือว่า
ยังเรียนอยู่เลย
ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
อืมก็ไม่แน่เขาอาจจะให้แบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆเซอร์ไพรส์เราก็ได้เนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืมอ๋อจะมีโชคลาภเข้ามา
มี
ครับ
แล้วการเงินก็จะเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ดีจังเออ
<laughs>
อาอาจารย์คะพอดีหนูหวังเรื่องที่ไว้อะว่าเออหลังปีใหม่เนี่ยจะได้เงินค่าสินไหมจากที่เนี่ยหวังไว้จะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เดือนนี้นะคะ
อ๋อ
ครับ
ได้ค่ะ
อีกนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ ใกล้ ๆ นี้แหละค่ะ
อืม
น่าจะเป็น
เหรอคะ
เอ่อ กุมภาอะค่ะ กลาง ๆกุมภาค่ะ
เกี่ยวกับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่
ค่ะ
อืมเกี่ยวกับเรื่องที่เออดีจังวันนี้โชคดีโทรติดแล้วก็อดทนไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
<laughs> ครับยังไงสู้ๆแล้วกันเนาะ
อาจารย์ขาพอดีเออหนูจะถามว่าดวงธรรมะหนูเนี่ยจะรุ่งโรจน์ไหมคะ
คะ รุ่งโรจน์ค่ะ
อ๋อมีเหรอมีขึ้น
อืม
ค่ะ
มาด้วย
ค่ะ
อ๋อเป็นไปจะไปทางแนวไหนฮะแนวเออ
<laughs> หมายความ
ในทาง
หมายความว่ายังไงนะครับ
ในทางธรรมอะคือจะได้เป็นผู้นำหรือว่าจะได้เข้าปฏิบัติธรรมเต็มตัวหรือว่ายังไงฮะในดวงธรรมะของหนูเนี่ย
จะได้เข้าปฏิบัติร่วมอะค่ะ ยังไม่เต็มตัวนะคะ เพราะคุณมีภาระค่ะ
จ้ะ เออใช่
อืม
ค่ะ
ภาระของครอบครัว
ค่ะ
ครับ
อ๋อได้เข้าร่วมเป็นหมู่คณะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าใครที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับ แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ